สิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของลูกไม่ใช่ฐานะทางสังคม ของที่แพงที่สุดหรูที่สุด แต่สิ่งที่เด็กต้องการคือพื้นที่ที่อบอุ่นมั่นคงปลอดภัย ทุกครั้งที่หันกลับมารู้ว่าพ่อกับแม่อยู่ข้างๆเขาเสมอ เขาเป็นที่รักของพ่อและแม่เสมอ พ่อกับแม่เป็นเกราะป้องกันให้กับเขาได้ เราลองย้อนกลับไปตอนที่เราเป็นเด็กนะคะ เวลาที่ไม่สบาย เวลาที่ล้มก็หันไปมองหาว่ามีพ่อกับแม่อยู่ตรงนั้นไหม แค่เห็นพ่อกับแม่ความรู้สึกอุ่นใจเกิดขึ้นทันทีนะคะ แน่นอนค่ะเงินสำคัญ แต่มันจะไม่ใช่ปัจจัยแรกที่ให้กับลูก ไม่ใช่การไปซื้อของที่แพงที่สุดหรูที่สุดมาให้เขา เพราะสิ่งของเท่าไหร่ ก็เติมไม่เต็มความรู้สึกอุ่นใจกับความรักค่ะ โบเจอเด็กที่เป็นวัยรุ่นหลายคนมากที่มีปัญหา มีมือถือยี่ห้อที่ดีที่สุด ทุกครั้งที่มือถือนี้ตกรุ่นเปลี่ยนรุ่นใหม่ ทุกครั้งที่กระแสอะไรมาเขาจะได้สิ่งนั้น แต่เขากลับเป็นคนหนึ่งที่ชอบแกล้งเพื่อน ชอบบูลลี่เพื่อน สิ่งของอะค่ะ มันจะดีแค่ไหน หรูแค่ไหน มีเยอะแค่ไหน มันก็เติมเต็มความรู้สึกอุ่นใจ ความรู้สึกรักจากพ่อแม่ไม่ได้นะคะ นี่เป็นเหตุผลว่าทำไมซื้ออันนี้ให้ลูกแล้วก็ยังไม่พออีก ยังอยากได้สิ่งใหม่อีก เพราะข้างในอะเขาขาดความรักมากๆ ถ้าเด็กที่ได้รับความอุ่นใจ ได้รับความรักมากๆอ่ะ เขาจะรู้นะคะว่ามีสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร มือถือรุ่นนี้ซื้อเพื่ออะไร ไม่ใช่เพราะเห็นเพื่อนมีแล้วฉันต้องมี เขาจะรู้ว่าความต้องการของตัวเองคืออะไร แล้วถ้าเกิดว่าเพื่อนมีสิ่งของที่มันดีมากๆเลย แต่ไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องการอ่ะ เขาจะไม่เสียใจเลยค่ะ ไม่เอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับเพื่อนด้วย ถ้าเกิดว่าลูกเข้าสู่วัยรุ่นแล้วเจอปัญหาที่เป็นแบบนี้อยู่อะค่ะ สิ่งที่เราจะทำได้คือการที่ให้ความรักกับเขา มันยังทันนะคะ ครูช่วยได้ระดับหนึ่งนะ แต่ครอบครัวคือจุดที่สำคัญที่สุดที่จะดึงเขาขึ้นมา การสร้างความรักง่ายๆ คือการกอด การสัมผัส ถ้าไม่กล้ากอดยังไงก็ต้องลูบหัวลูกสัมผัสลูกบ่อยๆค่ะ เพราะความรักความเข้าใจจะทำให้ลูกมีความมั่นคงทางใจมากที่สุดนะคะ แล้วความมั่นคงทางใจนี่แหละ ที่จะทำให้เขารู้ว่าเขาต้องการหรือไม่ต้องการอะไร เขาจะไปเผชิญโลกโดยที่เขากล้ายอมรับในสิ่งที่เขาทำแล้วกล้ายอมรับในตัวเอง รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร ไม่เปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นเลยค่ะ